ข่าวล่าสุดแมนยูประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอหาเรื่องยังไงเมื่องานนี้ดาโย อุปเมกาโนบอกว่ายันเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักของสัญญาฉบับใหม่ของตน เมื่องานนี้ผีก็รอดูอยู่นะ เมื่อดาโย อุปเมกาโนยืนยันแล้วว่าเรื่องเงินนั้นไม่ใช่ปัจจัยหรือว่าปัญหาสำคัญในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของฝั่งเสือใต้ซึ่งดาโย อุปเมกาโนกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเปิดเผยว่าเขาเองนั้นกำลังเจรจาเรื่องการทำข้อตกลงฉบับใหม่กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่ายืนยันแล้วเรื่องเงินค่าจ้างไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของการขยายสัญญาแต่อย่างใดตามการรายงานข่าวจากทางด้านของสกายเยอรมนีเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยอุปเมกาโนเองและก็บาเยิร์นเองพูดคุยกันในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเองนั้นยังคงไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ได้ในขณะที่สัญญาปัจจุบันนั้นกำลังจะสิ้นสุดแล้วในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยมีการรายงานข่าวนะว่าข้อเรียกร้องเอ่อเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะนั้นยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญแต่ว่าเซนเตอร์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ยืนยันแล้วว่าเรื่องเงินนั้นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดในครั้งนี้ เรานั้นกำลังเจรจากับพนักงานของบาเยิร์นและเราเองนั้นจะรอดูได้ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะอูบเมกาโนก็ได้กล่าวทั้งเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงตัวต้องต่างจับตาสถานการณ์ของอูบเมกาโนอย่างใกล้ชิดและก็พร้อมที่จะเดินหน้าในการแย่งลายเซ็นของเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสทันทีหากว่าการทำข้อตกลงใหม่กับทีมเสือใต้ล้มเหลวในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีนะฮะแมนยูขอร่วมแจมด้วยก็แล้วกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ จับตาให้ดีอนาคตของมาร์คเกฮีเจ้าแมนยูจ้องปาดลิเวอร์พูลคว้ามาร่วมทีมให้จงได้ในครั้งนี้โดยการนี้จับตาอนาคตของมาร์คเกฮีให้ดีนะฮะเมื่อนาธานซอลส์นักข่าวของเดลี่เมลรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นอาจกลายมาเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและนักเตะทีมชาติอังกฤษช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยการรายงานข่าวระบุว่าแมนยูกำลังมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่หลังจากที่อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงไม่แน่นอนโดยสัญญาของกองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะหมดสัญญาจนสิ้นสุดในฤดูกาลนี้และการเจรจาต่อสัญญาก็ยังคงคืบหน้าเพียงแค่เล็กน้อยในครั้งนี้ โดยซอลเองก็ระบุนะว่าแมนยูจับตาสถานการณ์ของเกฮีในตลาดช่วงเดือนมกราคม เนื่องจากว่าทางด้านของทางฝั่งปีใหม่นี้จะเหลือสัญญาเพียงแค่ หก เดือน หลังยื่นสัญญาไม่ต่อสัญญา และเกือบจะได้ย้ายไปที่ลิเวอร์พูลช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าพาเลชเองนั้นถอนตัวจากดีลในช่วงนาทีสุดท้าย เพราะว่าทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ไม่สามารถที่จะหาตัวแทนได้ทันเวลาพอดิบพอดีสำหรับแม็กไกวเขาเป็นผู้เล่นสำคัญของโรเบนอาโมริมในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วมากถึง หนึ่ง ประตูจากทั้งหมด แปด นัดในพรีเมียร์ลีกโดยลงเล่นเป็นตัวจริง สี่ นัด และก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นค่าตัวสูงที่สุดของสโมสร รับค่าเหนื่อยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีเพียงแค่คาซิเมโร่ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็มัชไทเดริกที่ได้รับมากกว่าในครั้งนี้ ด้านเกฮียังคงเป็นแกนหลักของนารัปพาเดชลงเล่น สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้ ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ เขาคนนี้พลาดเกมเสมอกับไบรตันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนจะพักเบรกทีมชาติเนื่องจากว่าบาดเจ็บที่ข้อเท้า และก็ต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้รอลุ้นได้เลยนะฮะ แมนยูจะได้หรือว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูพบกับทางด้านของเอเวอร์ตัน คุนญ่าซ้อมฟิตลงบู คาดไลน์อัพผีลงบูกับเกมปะทะกับทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินนะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเตรียมที่จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับเอเวอร์ตันในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ล่าสุดนั้น มาติอุส คุนญ่า มิดฟิลด์ ฟิตเต็มที่หลังจากที่เจ็บเล็กน้อย พร้อมกับลุยลงสนาม ขณะที่โรเบนอาโมริมคาดว่าจะส่งเซนเนอร์บราเมนลงเฝ้าเสา แผงหลังเดริก ชอและก็โยโร แดนกลางจะเป็นกาเซเมโร บรูโน่ เฟอร์นันเดส ดิยันโร เดกู และก็แนวรุกจะเป็นเมสันเมาส์ คุนย่า และก็เอมเบโม หลังพ้นช่วงฟีฟ่าเดย์แมนยูจะกลับมาลงฟาดแข้งกันเป็นคู่เดียวในคืนวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนด้วยการเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดทำศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางด้านของเอเวอร์ตัน ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติปีศาจแดงมีผลงานในระดับที่น่าพอใจ เนื่องจากว่าโรเบนอาโมริมคุมทีมไร้พ่ายนานถึง ห้า นัดติดต่อกัน แม้จะสะดุดออกในช่วงเสมอ สอง เกมหลังสุดก็ตามที กระนั้นก็ดีเกมบุกทีมกับทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินของเดวิดมอย ทายาทสายตรงของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ซึ่งเคยกุมบังเหียนเรดเดวิลมาก่อนหน้านี้ ทีมเจ้าบ้านเองก็จะปราศจากเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลเวเนียซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บขณะที่มาเทอุส คุนญ่าดาวยิงทีมชาติบราซิลตกเป็นข่าวเมื่อวันก่อนว่าประสบกับอุบัติเหตุขณะซ้อมแต่การรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเขาลงซ้อมได้และมีโอกาสในการลงสนามแน่นอนเรื่องไปที่ผู้รักษาประตูจะเป็นหน้าของเซนเนอร์บราเมนนายทวันทีมชาติเบลเยียมกลายเป็นนักเตะขวัญใจคนใหม่ของสาวกเรดเนวิลอย่างเต็มตัวแล้วหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจพาทีมคว้าผลลัพธ์ได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้แล้วมือกาวในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ยังคงแสดงให้เห็นว่าลูกกลางอากาศทำได้ดีอันเป็นจุดอ่อนของทั้งอัชไดบยินเดียและก็อองเดโอดาน่าซึ่งก็ทำให้เขาเองนั้นจองตำแหน่งนายด่าน ตาข่ายมือหนึ่งของทีมอย่างถาวรในครั้งนี้ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นเรนี่โยโร มัชทายเดริกและก็รุกชอโดยอาโมริมยืนยันชัดเจนแล้วว่าเกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับอาการบาดเจ็บและก็จะลงเล่นไม่ได้อีกรายโดยเหตุนี้เองส่วนสามแผงหลังของปีศาจแดงเองนั้นจึงไม่น่าจะพ้นไปจากเดริกซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงซีซั่นนี้ รวมถึงชอที่กลับมาแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดจนโยโรกองหลังอนาคตไกลที่อยู่ในข่ายช่วงที่เรียนรู้ ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นอามัชดิยันโร กาเซมิโร บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็แพทริกเดอกู หลังจากที่มีการลองผิดลองถูกอยู่นานสองนาน อามาริมก็ได้คำตอบแล้วว่าอามัชนั้นสวมบทวิงแบ็กฝั่งขวาให้ทีมได้อย่างลงตัวที่สุดแล้ว ขณะที่กาเซมิโร่กับทางด้านของเฟอร์นันเดสเป็นสองมิดฟิลด์ที่ทีมไม่อาจจะขาดได้สำหรับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายคาดกันว่าเกมนี้กุนซือชาวโปรตุเกสน่าจะเลือกใช้งานเดอกูวิงแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กซึ่งก็ยังคงไม่อาจจะสร้างผลงานได้ดีพอแต่น่าจะได้รับโอกาสให้แก้ตัวอีกหนึ่งวาระตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นไบรอัน เอเมโม มาติอุส ซุนยาและก็เมสันเมาส์ถือเป็นปัญหาน่าหนักอกใจไม่น้อยนะฮะสำหรับอาโมริมหากว่าสุดท้ายแล้วคุนย่าจะลงเล่นไม่ได้เช่นเดียวกับทางด้านของเบนจามินเชสโกกระนั้นก็ดีการรายงานล่าสุดเจ้าตัวลงซ้อมได้แล้วหลังเจ็บเล็กน้อยขณะซ้อมวันก่อนจึงทำให้อดีตสตาร์ทีมวูฟมีลุ้นฟิตลงบู๊ได้ซึ่งขณะที่เมสันเมาส์จะได้ลงเล่นแทนที่เชสโกโดยการรับบทตัวรุกฝั่งซ้าย ก็เป็นว่างานนี้คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงนะฮะที่แมนยูจะใช้นัดที่ต้องเจอกับเอฟเวอร์ตันในช่วงของเช้ามืดในวันพรุ่งนี้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่ารอไปก่อนนะแมนยูยังคงไม่ชี้ขาดอนาคตหนึ่งสตาร์ดังแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันใกล้หมดเต็มทีแล้ว ซึ่งเรียกว่ารอไปก่อนนะจ๊ะเมื่องานนี้ปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของโรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสยังคงไม่ชี้ขาดอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังชาวอังกฤษแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันก็ได้หมดเต็มทีในอีกไม่นานนับจากนี้โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของแฮร์รี่แม็กไกวร์จะสิ้นสุดในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก หลังจากที่ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ได้เปิดใช้งานออปชั่นขยายสัญญาให้กับนักเตะออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ตัวเขายังคงเป็นผู้เล่นของทีมต่อไปจนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าทีมพร้อมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้แทนที่ของเดิมที่กำลังจะหมดลงทว่าล่าสุดนั้นการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับอดีตกองหลังจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยังคงไร้ความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนแม้ว่านักเตะจะต้องการความที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่เพื่อที่จะอยู่กับทีมต่อไปแม้จะได้รับค่าเหนื่อยลดลงในครั้งนี้ก็ตามทีปัจจุบันปีศาจแดงแมนยูอยู่ที่ เจ็ด มีทั้งหมด สิบแปด แต้มจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดโดยจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนที่มี สิบห้า แต้มจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดในค่ำคืนวันจันทร์ ฟาดแข่งกันเวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ